สวัสดีครับบอยนะครับจากช่องบอยโปรโมชั่นนะครับ บอยพามาชมกับ Ford Ranger XLT สีดำคันนี้นะครับมากับสไตล์การแต่งแนวอเมริกานะครับเป็นในรูปแบบของ Wide Body นะครับผมก็เดี๋ยวไปชมก่อนไปชมคลิปกันบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้บอยด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็ มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับจากกระจังหน้าเดิมนะครับเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นในส่วนของ F150 เลยนะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับผมพร้อมโลโก้ Ford FORD สีดำนะครับพร้อมกับไฟ LED 3 จุดนะครับผมขยับลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของไฟ LED รูปตัว C นะครับผมเอาไว้ ไฟ LED รูปตัว C นะครับผมจะเป็นวิ่งสว่างในเวลากลางวันนะครับในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับผมเราก็ทำการใหม่ทำการ ติดตั้งใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าแบบ F150 นะครับสีดำด้านนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกในรุ่น XLT นะครับเราก็ทำการ built-in ติดกับเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มาในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับเราทำการเพิ่มสเต็ปนะครับผมในส่วนของระบบไฟแบบ Mustang มาให้นะครับเป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งนะครับพร้อมคีบ3คีบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟรอบวงแหวน LED นะครับผมในส่วนของตัวลูกแก้วนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นแบบสีแดงมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความหล่อดุดันให้กับตัวรถนะครับผม มาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเราทำเป็นแบบ wide body นะครับเราทำการเสริมด้านข้างเข้ามานะครับประมาณ 2-3 นิ้วนะครับผมก็จะสังเกตว่ารถมีการขยาย body ออกมานะครับผมทำให้รถดูใหญ่บึกบึนให้เข้ากับล้อแม็กขนาด 20 ของเราเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อแบบ Raptor นะครับผมสีดำด้านแบบนี้เรียบๆเลยนะครับ ล้อแม็กของเรานะครับเปลี่ยนจากเดิมนะครับมาเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับผมออฟเฟตนะครับลบ24นะครับผมมาคู่กับยาง mud terrain นะครับผม ไซส์ยางนะครับ33คูณ12.5 นะครับ R20 นะครับผมสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับเราใส่ในส่วนของโช้คปีกนก Profender มาให้นะครับเพื่อตั้งศูนย์ถ่วงล้อเพื่อตั้งศูนย์ให้ตรงนะครับแล้วเพราะเรายกขึ้นมา2นิ้วนะครับ ในส่วนกระจกด้านข้างนะครับของในรุ่น XLT เราทำการเสริมหล่อเข้ามาเพิ่มนะครับในส่วนของตัวชุดครอบไฟนะครับผมเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ LED ในเวลาวิ่งกลางคืนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟส่องเท้าเพิ่มเติมมาให้นะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับมันก็จะมีไฟลงมานะครับทำให้เราส่วนของเซตดำนะครับผมเราใส่ตัวเบ้ามือจับมาให้นะครับผมก็ลองมือนะครับกันรอยนิ้วมือขีดข่วนต่างๆนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับแท้จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ราวหลังคาเราติดมาเพิ่มนะครับในส่วนราวหลังคาสีดำด้านนะครับเพิ่มมิติตัวรถให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายเราก็ทำการเสริม โป่งล้อด้านท้ายมาเพิ่มนะครับผมก็จะเพิ่มมาประมาณ 2-3 นิ้วเช่นกันนะครับในส่วนของด้านท้ายเราก็ยกขึ้นอีก 2 นิ้วนะครับผมก็ทำให้ตัวรถสูงขึ้นนะครับ นะครับก็จะดูรถบึกบึนมากขึ้นนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนจากเดิมนะครับผมจากเดิมเป็นไฟแบบ LED เต็มระบบเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบตัว C นะครับผม ในส่วนของกระบะท้ายนะครับเราก็ติดสปอยเลอร์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดครอบนะครับผมด้านท้ายนะครับสีดำด้านนะครับพร้อมโลโก้ Ford FORD สีดำเงานะครับเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะครับแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับด้านท้ายนะครับด้วยกันชนเหล็ก TTN นะครับผมความแข็งแรงให้กับด้านท้ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ LED มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์2จุดแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของเซ็นเซอร์เราก็ทำการ built-in ให้ติดเหมือนเดิมนะครับ4จุดสามารถใช้งานได้จริงนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในของ XLT กันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมเปิดเข้ามาด้านในนะครับสังเกตได้เลยเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีเทานะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับห้องโดยสารนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมแล้วก็ในส่วนของรุ่น XLT นะครับก็จะมีเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับมีระบบ Cruise Control เปิดปิดไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้นะครับเป็นออปชันที่มีในรุ่นของ XLT นะครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่เล็งรถ Ford Ranger XLT ไว้นะครับแล้วมีการสไตล์การแต่งที่ชอบแนวแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นต่างๆของบอยมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวบอยทิ้งรายละเอียดข้อมูลการติดต่อและที่อยู่ของบอยไว้ให้กับได้คลิปนะครับผมลูกค้าสามารถมาเจอกับบอยได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอยขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ